Welcome to the Underground ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เรามาเล่าประวัติของชุดเกราะ Hybrid Buster ไปชมกันเลย Hybrid Buster นั้นถูกสร้างขึ้นโดย Ghost Rider Sand หรือว่ามาสคอตของผมเอง ซึ่งจุดประสงค์ของชุดเกราะนี้ก็คือ กำจัดตัว Hybrid ในสถานะที่กลายร่างกลายเป็น Parallax หรือเจ้าแห่งความกลัว ซึ่งเจ้าตัวไฮบริดในร่างนั้นเป็นร่างที่น่ากลัวมากๆ ซึ่งตัวไฮบริดในร่าง Parallax นั้นเคยจัดการตัวเบ็ตตี้ได้ในเหตุการณ์ God of Fear ซึ่งเหตุการณ์นั้นไฮบริดนั้นได้คิดที่จะฆ่าผู้ที่ใช้พลังความกลัว หรือว่าเจ้าแห่งความกลัวคนก่อน หรือเฟีย หลังจากที่ไฮบริดนั้นได้ฆ่าเฟียไป ไฮบริดก็หันมาฆ่าเบ็ตตี้บ้าง เพื่อไม่ให้เหลือ เพื่อให้ตัวเองนั้น เพื่อให้ไฮบริดนั้นได้เป็นเจ้าแห่งความกลัวอย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากจบเหตุการณ์ God of Fear ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นเหตุการณ์ Rage of Hybrid Sand ซึ่งชุดเกราะนี้ Ghost Rider นั้นเห็นว่าเจ้าตัวไฮบริดเนี่ยมันจะเริ่มหยุดยากขึ้นแล้ว ก็เลยสร้างชุดเกราะนี้ขึ้นมาเพื่อต่อกรกับตัว Hell Monster หรือตัวไฮบริดที่ได้กลายร่างกลายเป็น Hell Monster ที่ได้สูญเสียสติไป ชุดเกราะที่ 2 Hybrid Buster ชุดเกราะนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยฝีมือของ Ghost Rider Sand เช่นเคย ซึ่งหลังจากที่ชุดเกราะ Hybrid Buster ชุดก่อนถูกทำลายอย่างง่ายดายโดย Hybrid เขาได้ตัดสินใจสร้าง Hybrid Buster ขึ้นมาอีก โดยชุดเกราะครั้งนี้จะไม่มีฝาปิด ซึ่งทำให้เขานั้นหายใจได้อย่างง่ายดาย แถมยังมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นด้วย แต่ถึงแม้ยังไงก็ตาม เขานั้นได้ไปสู้กับ Hell Monster ซึ่งผลปรากฏออกมาว่า เขานั้นพ่ายแพ้กับ Hell Monster หรือว่า Hybrid ซึ่งหลังจากนั้นตัวไฮบริดเองก็ได้ทำลายชุดเกราะ Hybrid Buster ชุดเกราะที่ 2 ลงไป อย่างง่ายดายด้วยมือของตัวเอง ชุดเกราะที่ 3 Parallax Buster ชุดเกราะชุดนี้เอาไว้กำจัดตัว Parallax ในตัวของ Hybrid ซึ่งอยู่ในอีเวนต์ The Parallax ในเหตุการณ์นั้น Parallax นั้นได้ควบคุมร่างของ Hybrid นั้นให้ฆ่าแลนเทิร์นทุกคน โดยแลนเทิร์นที่จะต้องถูกฆ่ามี Angle แล้วก็ Wanted Fear Insane Hope Love Mercy ซึ่ง 7 คนนี้เป็นเป้าหมายที่ถูกไฮบริดนั้นจะต้องฆ่า แต่ยังไงก็ตาม ตัว Ghost Rider Sand ก็ได้ประดิษฐ์ hybrid buster ขึ้นมา ไม่ใช่ hybrid buster ดิ เป็น Parallax Buster แล้วก็มาช่วยเหล่าแลนเทิร์นแห่งอารมณ์ไว้ได้ทันพอดี เป๊ะเลย จากนั้นเขาก็ได้โค่นล้มไฮบริดลง แต่หลังจากจบการต่อสู้ ไฮบริดนั้นก็ได้ต่อยไปที่ Parallax Buster ครั้งหนึ่ง ซึ่งการต่อยครั้งนั้นเป็นการต่อยที่ใช้แรงเท่าที่มีของไฮบริดทั้งหมด ต่อยลงไปที่ Parallax Buster ทำให้ชุดเกราะนี้พังลง ก็จบไปแล้วนะสำหรับบอทของ Hybrid Buster ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ช่วยกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กันด้วย วันนี้ลาไปละ บาย